พูดกับเหล่าบรรดานุเชียนทั้งหลายแฟนคลับของโออิชิแล้วก็รวมถึงคนที่กำลังเดินช้อปปิ้งผ่านไปผ่านมาที่โลตัสแห่งนี้ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างแล้ว ติดตามผลงานหรือว่าจะเชิญชวนให้ทุกท่านร่วมสนุกส่งชิงโชค เชิญได้เลยครับน้องเป๊กครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับเอ่อสำหรับกำลังใจของนุชโคราชทุกๆคนเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะครับสองคอนเสิร์ต
รัก รักใคร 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 น่ารักจริงๆปรบมือให้กับตัวเองหน่อยแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณทีมป้ายไฟด้วยนะครับก็
ถูกต้อง
ก็ตอนนี้ซ้อมคอนเสิร์ตหนักนะครับก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเสร็จคอนเสิร์ตเราก็ลุยงานต่อกันเหมือนเดิมนะครับ
อ่าฮะ ครับผม
จะมีรายการใหม่นะครับ จะให้ทุกคนได้ติดตามชื่อผลิต World ครับ
อ๋อ
ผลิต World
ครับ
นะครับ ก็จะเอ่อ on air ทาง เอ เอส ไทย
โอเค
ครับ
นะครับติดตามน่าจะเริ่มเมื่อไหร่ครับน้องน้องเป๊กฮะ
เอ่อพฤษภาครับ
ได้ชมกันแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับอ่ะถ้าว่างก็อย่าลืมไปชมแล้วก็ไปแชร์กดไลค์กดแชร์กันด้วย
ใช่เอ่อแล้วก็ฝากแฮชแท็กนะครับโออิชิโอตาคุอยู่เลือกได้ด้วยนะครับ
ครับผมนะฮะ
ครับผมแล้วก็ไปเที่ยวกับพวกเรานะครับ กดเอ่อเบคโอ๊ตแล้วก็น้องๆจากโซตัสครับผม
ครับผมนะฮะเอาล่ะวันนี้ได้ฟินกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมที่สุดท้ายไปไหม ไปไหม
ไป
ต้องเยอะกว่านี้รีบโทรชวนเพื่อนไปให้มันเยอะกว่านี้
ไปไปไป ไปเชียร์หน่อยนะครับ
นะ
ของ
มีทีมงานบอกของรออยู่ที่นู่นเพียบ
ของของเต็มเลยนะครับ
นะครับกระซิบมาเรียบร้อยแล้วนะครับเอาล่ะวันนี้เรียกได้ว่ามาสร้างสีสันและสร้างความสนุกสนานรวมถึงมาให้ความอบอุ่นกับแฟนคลับเหล่าลูเชียนทั้งหลายขอเสียงปรบมือให้กับพรีเซนเตอร์ของเราน้องเป๊กผลิตโชคครับ ขอบคุณน้องเป๊กด้วยนะฮะและแน่นอนที่เชิญฝากไว้ในการส่งร่วมสนุกกับเรานะครับสามช่องทางเหมือนเดิมนะครับผมสวัสดีน้องเป๊กด้วยช่องทางที่หนึ่งนะครับผมกดดอกจันเจ็ดแปดเจ็ดดอกจันหรือว่าสี่เก้าสี่ดอกจันนะครับตามด้วยรหัสจำนวน